พอลิตินจะทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้ไหม สวัสดีครับพบกับผมโค้ชไอซ์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะจากคำถามที่เราได้ถามกันมาว่าเจ้าพอลิตินเนี่ยมันจะไปกินยาโรงพยาบาลได้ไหมฉันเนี่ยกำลังกินยาโรงพยาบาลอยู่นะมียาที่หมอเขาจ่ายให้มาแล้วกินเป็นประจำอยู่แล้วส่วนเจ้าโปรตีนเนี่ยกินไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมกินควบคู่กันได้หรือเปล่านะครับวันนี้ครับคลิปนี้มีคำตอบ วันนี้ฮะให้เรามาทำความเข้าใจกันถึงเจ้าตัวพอลิตินก่อนนะครับโปรตีนก็เป็นสารอาหารนะครับจากเกสรดอกไม้สกัดในกลุ่มประเภทข้าวหรือว่าข้าวลายหรือหญ้าลายที่เราเรียกกันนั่นเองในนั้นมีอะไรในนั้นมีสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้คราวนี้ถามว่ามันจะกินคู่กับยาได้ไหม ผมถามท่านคำเดียวนะครับว่าทุกวันนี้ คุณหมอให้ยามาโรงพยาบาลจ่ายยามายังบอกให้เราไปทานอาหารให้ได้ครบห้าหมู่หรือทานอาหารที่เป็นประโยชน์อยู่หรือเปล่าครับ ถ้า ได้รับคำแนะนำเช่นนั้นบอกได้คำเดียวครับว่าท่านทานโปรตีนไปได้เลยเพราะเขาคือสารอาหารนั่นเอง คือข้าวที่ท่านได้กินนั่นเองมันคือวิตามินมันคือแร่ธาตุมันคือเอนไซม์มันคือกรดอะมิโนที่ท่านได้จากการทานโปรตีนต่างๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราเรากินได้แล้วต้องบอกว่ากินได้เลยฮะนะครับแล้วก็ผลเอฟเฟกต์ข้างเคียงเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาคือธรรมชาติฮะ เพราะคือข้าวที่เราต้องกินฮะ เพราะคือสิ่งที่ไปเติมเต็มในส่วนที่ร่างกายเราเองเนี่ยแทบหากินจากตัวนั้นได้ไม่ครบครับ เพราะตัวนี้เป็นสารอาหารที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กแล้วร่างกายดูดซึมเข้าไปได้และนี่คือเหตุผลว่าร่างกายกินได้ครับแล้วการกินควบคู่กับยาโรงพยาบาลนี่กินไปได้เลยครับก็คือเรากินข้าวมื้อปกติแล้วเราก็กินโปรตีนไปส่วนโปรตีนส่วนใหญ่ยาที่เราได้รับจากทางโรงพยาบาลบางยาต้องกินหลังอาหารเนื่องจากมันมีผลข้างเคียงอันนี้เราเคยคุ้นชินกับยาไงฮะแต่เรื่องของโปรตีนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันคืออาหารนะมันไม่ใช่ยาคราวนี้โปรตีนเราทานเราทานก่อนอาหารอยู่แล้วเพื่อให้ร่างกายได้ดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ได้อย่างครบถ้วนและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแปลว่าได้โปรตีนไปแล้วกินไปได้เลยครับไม่มีผลข้างเคียงหรือเอฟเฟกต์และทานร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ทุกชนิดแต่ทำไมโปรตีนมันมีหลายกระปุกมันแยกกันเยอะจังแต่ทำไมกินกันหลากหลายตัวเพราะเขาแยกระบบในการดูแลหรือการนำพาสารอาหารเหล่านั้นให้ร่างกายเอาไปใช้ได้ถูกต้องและเหมาะสมในแต่ละระบบของร่างกายร่างกายมีหลากหลายระบบซึ่งในแต่ละระบบท่านเห็นตรงกันกับผมใช่ไหมครับว่าเขาไม่ได้ต้องการสารอาหารเท่ากันหรือแบบเดียวกันทั้งหมดและนั่นครับคือเหตุผลที่โปรตีนได้แยกระบบต่างๆออกมาให้เราเราจึงเลือกสรรในการทานโปรตีนให้เหมาะสม แค่นั้นครับท่านก็เกิดประโยชน์กับร่างกายสูงสุดแล้วนะครับคลิปนี้นะเชื่อว่าถ้าเป็นประโยชน์และหายข้อข้องใจหรือใครเองยังสงสัยว่ามันกินได้ไม่ได้ท่านก็แชร์ไปให้เขาครับนะเขาจะได้มีโอกาสได้ตัดสินใจและดูแลได้อย่างสบายใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปผมโค้ชไอซ์สวัสดีครับ